ขอบคุณทั้งเจ้าภาพหลายๆครับ คุณคำเพิ่ม และเจ้าภาพทุกคนนะครับผมจำนงค์ ลือชาและคุณหอมจันทร์นะครับดาวดวงเด่นมีโอกาสวันลำให้พี่น้องฟังอันดับแรกครับฟังเป็นรับก่อนก่อนนะครับช่วงเดือกจังน้อย จังสิเป็น ล่ำก่อนประยุกต์นะครับมีหางเครื่องมีดนตรีครบนะครับรอสักครู่ฟังแบบพื้นๆสักก่อน ที่เมแดงอยากฟังจังสันจัดให้เล่าสักก่อน ครับ โอละนอ แล้วละพุทธรัตนาไตยังธรรมะรัตนาไตยังสังฆรัตนาไตยัง คุณเดคุณคุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์คุณศีลคุณทานจงมาปกมาบัง จงมากังมาเลื่อมหมอลำ ไว้ โอ ละนอ พระคุณ เอ๋ย เอาละครับจังว่าสาธุเด้อพอแต่มาถึงนี่เวทีลำแขกเห็นเขาแรงแกงก็ย่อขึ้นใส่หัวเสร็จแล้วกว่ากระจกเป็นเยงเงาเอาน้ำมันลงหลบหลบปอบล้อมเก่าวิสัยสร้างเกินสมควันและกยาแปลงสันลงขาดหนาท่าเล่นอิ่มน้ำสวมสุดซ้ำกำพระแมนการดีเสื้อแขนยาวลงสบไปกอดซ่องกองแนวบนโซเลวลงป่าลงมาบ่ได้โยโมเนอกว่าโมสถาแห่งเขียวใจห่อนจังไฟขึ้นเวทีแล้วก็ได้โอใส่กับแขนสุดหลัดแสดงไล่ใดเมื่อไรหาเสียงร้องเสียงร้องมากับเสียงของขาแต่เวลาแล้วก็โอเดอร์พอโอละนอจังเสียบมีคาถาใดว่าก่อนฟังเนี่ยก็ได้เมียจัดค่อยดูอีกอย่างหนึ่งสาลาทุเรคุณคู่มาสั่งสอนตอนทนคอยดอกมาดาไทยปัญญาไว้ไรเรียนพร้อมพร้อมเพียรคุณท่านพระสงฆ์องค์เอกเจ้าปัญญาเยสุลินทาที่ระบดาทั้งมวลส่วนบนคนงอสาธุเด้ออย่าให้น้องตกขอให้มาก็สิ่งสองอย่าเด้อพอ ยายแค้นขาดของล่ำลองเรียนไล่พุทธมาไกลโลกลมบาลานคุณละภาษีอ่านดวงกว่าสิมาทางหน้าขอให้ปัญญาขาไหลมากน้ำแจงสาธุเด้อขอให้สมบัติแห่งไม้ไว้สุดประการผมจำนุ่งขอน้อมไหวใส่เนื้อเสียนบอนใดเรียนพอท่านถึงกับบอนใดเรียนลงให้สองทางทางเปลี่ยนอย่าได้มีน้ำเสียนให้เตียนเตียวเลี้ยวเลเอ๋คุณพ่อหมอคุณแม่สลายเลยคู่หมูนั่นจะมีพังอลังมาคุณละพระบิดานั้นคุณละพ่อของผมมารดานั้นคุณละแม่ของผมสาธุเลือกปล่อยมาสู้สักปล่อยหนึ่งนานลาว นานลาเม็ดเสียยาวหรือกวางนาบางมองตื่นนึกเล็ตื่นในตาแก้วสองเห็นสาธุเดยะละผาปีกเว้นบทปัปะคาถาอีกอย่างหนึ่งอักขระบาลีเรียนดีมีแต้มมีแต้มไม่มาแถมสมทวนความจำลำบอยเมฆลานาหน่อยศูนย์ดาวทานแทนไม่เว้นแควนพมมารุกาเทวดาทางไลเพื่อเป็นเมตตาเทพสองเล่รุ่งเยี่ยมให้มาเทียมให้มาเท่าเศร้าเสียงถึงทัว ถึงทัวคุณพระคุณตัวเทวดาป่าไม้ไกลไกลสองลิง เอาเด้อแต่ฟังเอาเด้อขอโทษไปอภัยแน่เมียเขาขอโทษไปอภัยแน่เมียเขาพี่เนี่ยมองความสวยปล่อยใจไว้ปินกะปินกกเหี่ยวชิมรีทนใหญ่เออนางเอ๋ยไฟนรกกีใหม่เผาวันสร้างมันใจพี่นั้นบ่ยานย้อนพ่อเมียใจพี่นั้นบ่ยานย้อนพ่อเมียเด้งามสวยสดดังเมื่อสวรรค์ฟ้ากะมองดูหน้าดูตาพระนางของมองดูหน้าดูตานางของเด้อสวยสาบซึ้งงามแท้สู่คนงามเดินล้นเหลือที่ขนานางามเดินล้นเหลือที่ขนานายังมาฆ่าหัวใจทอเมียเขานี่เขานี่อกว่าเขาเป็นนี่สหกรน้ำไหลเดินนางเอ๋ยว่ามักบ่ได้ใจนั่นฝ่าฝืนควรยืนเป็นเมียของใคร ควรยืนเป็นเมียของใคร อาภัยให้ผมสักทีคนไหนผู้เป็นสามี คนไหนผู้เป็นสามีขอโทษจากใจอีหลีโปรดจงปราณีและความวิงวอนโปรดจงปราณีและความวิงวอนขอวอนด้วยใจให้ลุ่มหลงผมรักเมียคุณจนงง ผมรักเมียคุณจนงงสวยเซ็งละประโดดดังหงสวยเซ็งละประโดดดังหงรักเมียคุณยังงงไม่มีวันลืม วันลืมขันยุมเป็นสู่ทางใจได้บ่ยุมเป็นสู่ทางใจได้บ่ขอรับรองหมอก็ให้นางน้องเอาสีตังเตกี้จะไปอยู่ทางใดตังเตกี้จะไปอยู่ทางใดแต่ดวงใจของนางพอไหลยังวางยังวางสะบ่เห็นกันแต่เมื่อแลไปใส่อยู่เดินนางเอ๋ยบัดในคู่เนบข้างตาแล้วจังเห็นโทเอ็นอะไรของเราโทเอ็นอะไรของเร มัวมองแต่คนมีเจ้าของสิ้นหวังและไม่สมดังปองสิ้นหวังและไม่สมดังปองเพราะว่าเธอมีเจ้าของเพราะว่าเธอมีเจ้าของจะขอจับจองแต่เพียงดวงใจจะขอจับจองแต่เพียงดวงใจเมื่อไรสามีคุณทิ้งการรักจากความสัตย์จริงขอร่วมดามใจคุณหญิงจะขอรักจริงและยอมรับเด่นเห็นใจแล้วอย่าลืมคำพี่สั่งเห็นใจแล้วอย่าลืมคำพี่สั่งฝากความหวังทอนั้นหัวเจ้าอย่าสั่งให้เจ้าตั้งหักความทั้งสองให้เจ้าปองดอกกับสวกับนันสาอยากไปสาว่าบอกไปลำเจียวเจียวย่อยที่จำนงจำนงกับเจ้าของอยู่ท่าจริงแท้แน่นอนบ่ได้ซ่อนเลี้ยวแต่ตามใจขอปิ่นใจใส่ข้ากวางตอนยามป่าขอนสไลให้ลองโฮมลียามป่าขอนสไลให้ลงโฮมลีบาทผู้นี้จากน้องผัวน้อยแม่นผม เอาละก่อนอื่นเสียไปหนามาหลังมือสิบนิ้วของกระผมหมอลำจำนงหน่อยลือชาขอกราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกโลกทุกองค์ซึ่งเป็นประมุขประธานไฟสงฆ์ในงานคำขึ้นมือนี้หันมาสวัสดีพ่อเจ้าภาพแม่เจ้าภาพพิเศษสุดตั้งแต่เสียวเหี่ยวให้เคยหักกันอาจารย์สุริยนต์นะครับเพียงสุวรรณ และพร้อมญาติเบิร์ดทุกคนเป็นเสี่ยวกันตั้งแต่สมัยปีน้ำท่วม เที่ยวไปเที่ยวมาหาอยู่กินแต่แต่สมัยอีพอวิลุงสีพุ่นนี่ เออคอยก็ไม่กินห้ำบอนนี่แหละก็ต้มข้าวปลาอยู่นี่แหละ โอ้ยเราก็รอล่ะเราคนไข้แน่เราพระท่านมีเมียได้เลยคู่เนี่ยคู่สุริยนต์นี่พระท่านมีเมีย เออว่าเท่าเดี๋ยวนี้ <laughs> มีสิทธิ์มีสิทธิ์ และพี่น้องบ้านไก่บ้านไก่บ้านไทยบ้านล่าผู้สาวและผู้บ่าวที่มาร่วมเป็นเจ้าภาพขึ้นนี่ด้วยที่ว่าได้เอ่ยน้ำหมอลำมากมันนี่หายกะยาเฝ้าตีดีกะยาเฝ้าย่องให้ไว้หูฟังหูไว้สักวันเด้อพอเด้อบางเมื่อก็เป็นพ่อ